ครับสวัสดีครับผม นะครับก็สวัสดีอีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะครับเมื่อนี้นะครับ เป็นมือยุทธนะครับของทีมงานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นมือยุทธของน้องฮักแพงนะครับ เมื่อนี้ก็หยุดพักผ่อนนะครับกับมืออื่นนะครับตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่กลับมาจากกทมนะครับเพิ่นก็ ไปพักอยู่หุ่นนะครับก็ยังบ่ได้กลับมานะครับเพราะว่านะครับเป็นวันพักผ่อนนะครับหยุดสองวันนะครับ ก็เลยนะครับเพิ่นสิไปเที่ยว นะครับ จะไปเที่ยวนะครับ ทะเล นะครับก็เห็นเพิ่นโพสต์ไลน์ เห็นเพิ่นลงคลิปแล้วนะครับ ยังไม่ติมเหมือนกับลงคลิปนะครับ ลงคลิปนะครับว่า เพิ่นไปพาน้องไปหาน้องชายนะครับของน้องฮักแพงนะครับ ไปเห็นเพิ่นลงคลิปอยู่นะครับแล้วเพิ่นก็พาไปเที่ยวทะเลแล้วนะครับคือเห็นเพิ่นโพสต์อยู่นะครับ ก็ เข้าไปติดตามกันได้นะครับใน เฟซ แม่ติ๋มนะครับ หรือในช่อง YouTube ของน้องฮักแพงช่อง YouTube ของแม่ติ๋มนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดคลิปลงนะครับ ให้เบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเพิ่นไปเที่ยว แบบใดนะครับไปเที่ยวทะเลนะครับไปกับไผแน่นะครับ ก็เห็นเพิ่นลงคลิปอยู่นะครับ ก็หยุดสองมื้อกับพักผ่อนให้เต็มที่นะครับแล้วกลับมาสู้งานต่อนะครับ กลับมาสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ต่อไปนะครับบนเวทีนะครับ ก็ ติดตามได้นะครับทางเพจเอ่อทางเฟซทาง YouTube นะครับ ของทั้งสองท่านนะครับทั้งน้องฮักแพง แล้วก็ทั้งแม่ติ๋มนะครับเพิ่นก็สิอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับสำหรับ วันหยุดนะครับแต่ว่าคลิปเพิ่นบ่ได้หยุดนะครับเพิ่นก็ถ่ายทำนะครับลง ให้เบิ่งนะครับ ก็ติดตาม นะครับให้กำลังใจนะครับดูคลิปนะครับโดยไม่ข้ามโฆษณา นะครับนั่นก็คือเราได้สนับสนุนนะครับ ได้ให้มาลัยเหมือนกันนะครับก็ ก็เหมือนให้มาลัยนะครับเพราะว่า เวลาเราเข้าไปดูคลิปเนี่ยพอเพิ่นสั่งรายได้ได้แล้วเนาะ คือเราไม่ข้ามโฆษณานะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจเนี่ยคือเราเหมือนกับเราสนับสนุนนะครับ สนับสนุนรายได้นะครับ ให้ทั้งแม่ติ๋มและน้องฮักแพงนะครับในช่องของ YouTube เพราะว่า เขาสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ อันนี้ ก็เหมือนเราไม่มีตังค์ไงครับไม่แบบว่าบางคนก็ไม่มีตังค์มีจำกัดอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้โอนอยากอยากสนับสนุนเราก็ต้องสนับสนุนตรงนี้แหละครับคือเข้าไปดู คลิปนะครับโดยที่ไม่ข้ามโฆษณาดูให้จบนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เนี่ย นั่นก็คือเราเราสนับสนุนนะครับ เหมือนเราให้มาลัยนะครับ สมมติหมื่นคนนะครับไปดูอย่างนั้นทุกคนดูจนจบไม่ข้ามโฆษณาเลย นะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เอานะครับยอดวิว นะครับมันก็เหมือนกับ ให้มาลัยน้องนะครับแต่คนที่ มีนะครับ ก็โอน ด้วยแล้วก็ดูคลิปด้วยนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับ จากคนละร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันแล้วแต่นะครับ นะครับแล้วก็แล้วก็มาดูคลิปให้อีก โอ้โหก็ถือว่าสุดยอดนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณ นะครับ ที่เราได้สนับสนุนนะครับ เด็กอายุสิบหกปีนะครับที่เราชื่นชอบนะครับ ที่เราอยากจะ ผลักดันนะครับให้เขาถึง เป้าหมายหรือให้สำเร็จในสายงานนะครับที่น้องตัดสินใจเลือกที่น้องชอบนะครับ นะครับสิ่งไม่ดี นะครับเราต้องตักเตือนนะครับสิ่งไหนดีเราต้องสนับสนุนนะครับถ้าไม่ดีเราก็ต้องบอก นะครับแล้วก็ตักเตือนแล้วก็แนะนำนะครับในสิ่งที่ดีนะครับ สำหรับองค์กรสาวน้อยนะครับทีมงานสาวน้อยทุกท่านนะครับ เราก็สนับสนุนได้เหมือนกันเราก็เข้าไปชมนะครับ ในเพจสาวน้อยในช่อง YouTube สาวน้อยนะครับ หรือเพจบอสโจนะครับเราก็เข้าไปติดตาม หรือช่องทีมงานต่างๆเราก็เข้าไปดูได้นะครับไปดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์ ให้กำลังใจแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาให้ทุกๆช่องนะครับนั่นคือเราก็สนับสนุน นะครับ นะครับองค์กรสนับสนุนคนในองค์กรสนับสนุนบอสนะครับหรือว่ามีกลุ่มปิดนะครับเราก็ซื้อบัตรกลุ่มปิด นะครับสนับสนุนองค์กรนะครับ ได้นะครับนั่นคือวิธีการสนับสนุนมีหลายทางนะครับ นะครับหรือใครนะครับที่มี กำลังหน่อยนะครับอยากโอนมาลัยให้คนนั้นคนนี้ ได้หมดนะครับ นะครับจะร้อยสองร้อยแล้วแต่นะครับไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ว่านะครับ คือเขายินดีนะครับเราให้ด้วยความเต็มใจเขาก็ยินดีนะครับไม่เขาไม่ตีว่าเอ๊ะทำไมน้อยจังงั้น ไม่มีนะครับได้หมดนะครับ สนับสนุนองค์กรสนับสนุนศิลปินในองค์กรนะครับ ได้หมดนะครับ ถึงเราไม่มีตังค์แต่เราไปดูคลิปให้เขา นะครับ ไปดูคลิปไปดูโฆษณาให้ไม่ต้องข้ามโฆษณานี่ก็คือการสนับสนุนแล้วนะครับ นะครับแล้วก็สนับสนุนองค์กรก็ผมไม่มีตังค์ซื้อกลุ่มปิด อ้าวไม่เป็นไรคุณก็เข้าไปดูคลิป ในช่อง YouTube ในเพจ นะครับดูโดยไม่ข้ามโฆษณา นะครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจนี่ก็คือการสนับสนุนนะครับอีกทางหนึ่ง นะครับ นะครับพอเรามีหน่อยโอเคเราซื้อบัตรกลุ่มปิดช่วยโอนมาลัยให้แล้วแต่ เรานะครับ น้องเขาแพงเหมือนกันนะครับ เราอยากสนับสนุนน้อง แต่เราไม่มีกำลังทรัพย์ เอาเรามีโทรศัพท์มีเน็ตนี่ครับ ดูคลิปให้น้องครับ นะครับดูคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณานะครับคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้น้อง มันก็เป็นกำลังใจนะครับ เป็นอะไรที่ ถือว่าเรายังแสดงพลังที่ว่า เอฟ ซี แต่เราไม่ไม่มีกำลังที่จะโอนแต่เราก็ยังมา พยายาม นะครับดูคลิปนะครับไม่ข้ามโฆษณาให้ก็ถือว่าสนับสนุนแล้วนะครับน้องก็จะมีรายได้ในส่วนของช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นะครับองค์กรก็เหมือนกันเราก็สนับสนุนองค์กรได้หลายทาง นะครับ เรามีกำลังเราก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดเวลามีกลุ่มปิดนะครับหรือนะครับ เราก็สมัครเป็นสมาชิกนะครับ เสียรายเดือนนะครับเดือนละสามร้อยนะครับเวลามีกลุ่มปิดเราก็ได้ดูอยู่แล้วไม่ต้องซื้อบัตรอีกนะครับเพราะเราเสียรายเดือน อันนั้นก็อีกทางช่องทางหนึ่งนะครับก็ได้ประหยัดลงอีกนะครับ หรือไม่มีเลย เรามีน้อยแต่ว่าเราเก็บไว้ใช้ก่อน เราก็ดูคลิป นะครับดูคลิปที่ช่อง YouTube ที่เพจสาวน้อยเนี่ย นะครับโดยที่ไม่ข้ามโฆษณาเนี่ยสนับสนุนอีกได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราก็มีกำลังใจให้กำลังใจนะครับ ทีมงานให้กำลังใจบอสให้กำลังใจน้องฮักแพง นะครับทุกๆคนนะครับ นะครับ <coughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับ เราก็สนับสนุนกันไปนะครับหยุดสองวันนะครับ นะครับ เจอกันวันที่ยี่สิบห้านะครับ นะครับก็ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับแต่ได้ยินบอสว่ากลุ่มปิดน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับจะมีอีกนะครับ อันนี้ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับตามที่โพสต์ โพสต์นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจ ติดตามคลิปน้องฮักแพงนะครับวันนี้ไปเที่ยวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ